4 เทคนิคที่อุ่นบอกไปนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งครัวของเราให้สวยนะคะ จะต้องมีทริคอะไรแล้วเราจะต้องมองถึงอะไร Living the Dream by 3BS วันนี้นะคะ วันแม่ปีนี้อูนก็พามาอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ครัวของที่บ้านของอูนเองนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยอูนอะพามาดูว่าเราจะตกแต่งครัวทั้งครัวไทยแล้วก็ครัวฝรั่งแบบไหนนะคะ ในการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ปีนี้เราก็เลยพากลับมาที่เดิมนะคะ จะต้องมีทริคอะไรแล้วเราจะต้องมองถึงอะไร ในการที่จะทำให้ครัวของเรานอกจากฟังก์ชันที่ดีแล้ว ยังต้องสวยงามอีกด้วยค่ะ ก็ในระหว่างที่น้องๆกำลังทำขนมกันอยู่นะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ ก็จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการออกแบบครัวให้สวยและฟังก์ชันครบถ้วนค่ะ หากดูจบแล้วนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคที่อุ่นแชร์วันนี้นะคะ มาใช้กันได้ค่ะ ข้อที่1นะคะ Kitchen Layout ก็คือการวางผังครัวของเรานี่เองค่ะ การวางผังครัวคืออะไรก็คือการวางว่าคุณอยากจะเตรียมอาหารตรงไหน จัดเก็บอะไรยังไงตรงไหน พื้นที่ที่ล้างจาน พื้นที่ที่ทำกับข้าวตรงไหนนะคะ เช่น พื้นที่เตรียมอาหาร การจัดพื้นที่ที่กว้างขวางสำหรับการเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย พื้นที่ล้างจาน ควรตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่เตรียมอาหาร และมีพื้นที่ที่ให้วางจานชามที่ล้างแล้วด้วยนะคะตู้และลิ้นชักควรมีการจัดระเบียบอย่างดี เพื่อให้เข้าถึงเครื่องใช้และอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดายนะคะ ระยะห่างของตู้เย็นกับ island เนี่ยความห่างหรือความกว้างเนี่ยนะคะไม่ควรต่ำกว่า 90 เซนติเมตรก็ยกตัวอย่างนะคะ เราสามารถที่จะเปิดหยิบของจากตู้เย็น แล้วก็ปิดตู้เย็นเนี่ยอยู่ในระยะที่สามารถหันมาทำกับข้าวหรือเตรียมอุปกรณ์เนี่ยบน island ต่อได้เลยนะคะ ความสูงของ island ที่เตรียมอาหารเนี่ยควรอยู่ในความสูงระดับ 85-90 เซนติเมตรและสำหรับเคาน์เตอร์ stool bar นะคะก็คือเคาน์เตอร์ที่มีบาร์สำหรับนั่งดื่มหรือนั่งทานข้าวเช้าได้เนี่ยนะคะก็สมควรที่จะมีความสูงหรือระยะเนี่ยอยู่ที่ 100-110 เซนติเมตรค่ะข้อ 2 ค่ะ material selection การเลือกใช้วัสดุนะคะ วัสดุที่เราเลือกใช้ในครัวนะคะ ควรเป็นวัสดุที่ทนทานและทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ หินแกรนิตเหมาะสำหรับเคาน์เตอร์ครัวเพราะมีความทนทานและก็ทำความสะอาดได้ง่ายสำหรับพื้นครัวควรเลือกกระเบื้องที่ทนทานต่อการใช้งานและก็ไม่ลื่นด้วยนะคะสำหรับตู้และชั้นวางในครัวนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นวัสดุภายในเป็น HMR นะคะ แล้วก็ปิดผิวด้วยลามิเนตนะคะ นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังจะเพิ่มความแข็งแรง และก็ยังทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ HMR เนี่ยก็ยังกันชื้นได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 3 lighting ค่ะ การจัดไฟและแสงสว่างในครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ไฟในครัวแนะนำให้ใช้เป็นไฟแบบ Daylight นะคะ เพราะแสงที่ได้จากไฟ Daylight จะเป็นแสงที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด และอย่าลืมเลือกใช้เป็น LED นะคะ เพราะจะช่วยประหยัดไฟได้เยอะเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แสงธรรมชาติค่ะ แนะนำมีหน้าต่างเยอะๆนะคะ เพราะว่าการที่เรามีหน้าต่างเนี่ยจะทำให้ครัวของเราดูโล่งโปร่งนะคะ และที่สำคัญระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ storage organization การจัดระเบียบการจัดวางของของเรานะคะ การจัดวางของของเราในห้องครัวเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เราจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เป็นเหมือนแผนที่ของเราเลยค่ะ เช่น ชั้นวางควรมีความสูงหรือช่องใส่ที่สามารถเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบ ควรมีความสูงที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะเก็บไว้ตรงนั้นค่ะ ตู้เก็บของที่มีหน้าบาน ควรเป็นตู้ที่มีการออกแบบให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่จะใช้ และของที่จะเก็บในตู้นะคะ ลิ้นชักสำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวเล็กๆ ควรมีช่องแบ่งเป็นสัดส่วน ให้ใช้สะดวกในการเก็บของใช้ต่างๆนะคะ และแนะนำให้เป็น soft close นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของลิ้นชักของเราค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากนะคะ 4 เทคนิคที่อุ่นบอกไปนะคะ ในเรื่องของการตกแต่งครัวของเราให้สวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกไม่รู้จะเริ่มยังไงจะทำยังไงจาก 4 ข้อนี้นะคะ ปรึกษา 3BS ได้นะคะ ใส่อันนี้เข้าไปอีก 1 ช้อนเลยนะค่ะวันแม่ปีนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ก็ฝากติดตาม 3BS ด้วยนะคะ ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่กำลังจะแต่งบ้านทำบ้าน แล้วก็ไม่อยากปวดหัว เพราะว่าไม่สามารถเลือกแบบได้นะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็ให้ 3BS นะคะ ช่วยเพราะว่าเรามีบริการตอบโจทย์ให้แบบ one stop service เลยค่ะ ครบจบในที่เดียวไม่ต้องเหนื่อยคุยหลายเรื่องหลายคนนะคะ หรือจะลองทำประเมินราคาหรือว่าเลือกแบบด้วยตัวเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ 3BS Interior Planner ผู้ช่วยวางแผนออกแบบตกแต่งภายในและ Renovate เบื้องต้น ตามลิงก์ด้านล่างใน description ได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับในครั้งหน้าจะมีผลงานอะไรมาโชว์กันติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ 3BS Living the Dream อยู่เคียงข้างให้ทุกความฝันเป็นจริง